ก็หลายกินมันเป็นเหมือนกันเลยว่ารู้สึกว่าโอเคอยู่กับอืมแล้วแล้วคุณหมอได้ได้เอาไปเยอะไหมครับที่ไปแบ่งให้เกษตรกรใช้ครับก็ประมาณสามไายแต่ว่าไอไอไอขวดนี้คือมันมันมันแบ่งยากเนาะ <c oughs> ผมก็ลองประมาณสามไายกับของผมด้วยอ๋อมาลองด้วยเนาะเออ ครับแล้ววัวคุณหมอเป็นไงมาครับมีมีมปฏิกิริยาก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยคือมันดีขึ้นอ,ะอ่ะอ,อมรินก็ร่าเริงไอตัวที่ให้กินอ่ะคือผมละลายให้กินเนาะให้กินกับน้ามันก็กินอตอนแรกเรื่องว่าว่ามันไม่กินเนาะแต่สุดท้ายมันกินหมดเลย <c oughs> <c oughs> ในถังอ่ะมันคือมันเป็นสารธรรมชาติเนาะมันมันชอบอยู่แล้วพวกสารโซเดียเนาะพวกวัวเนาะมันจะกินได้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับถามว่ายินื แต่ที่ผมดีใจคือเมื่อเช้าไอ้ไอ้ไอคนที่เป็นหนักอ่ะผมให้เขาไปทิ้งยาไว้ให้นั่นแหละบอกว่าแช่ตู้เย็นเลยหรือหลังจากเปิดขวดเนาะครับครับแล้วผมก็บอกวิธีเขาปรากฏว่าเมื่อเช้าก็โทรมาจากที่ผมไปรักษาจนไอ้เกือบเกือบครึ่งเดือนแล้ววัวนี้บวมบวมตรงเหนียงบวมตรงขาแล้วก็เป็นตุ่มทั้งทั้งตัวเลยปรากฏว่าพี่ทำไมไมันดีแท้รั้งเดียวยังยุบหมดเลยเราว่า เดี๋ยวผมจะไปดูหน้างานอยู่ตอนนี้ครับนั่นแหละว่ารบกวนคุณหมอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวใช่ใช่สาวเตะผมก็บัวนนี้ผมก็ถ่ายถ่ายมาถ่ายมาขนหน้านั่นแล้วว่ามันหนักเร่งารนั่งคุยก็ันหน้าอยู่ว่ากําลังนัดหมายกันว่าเออเดี๋ยวเราเสร็จจากงานสอที่นี่เราเ็จะลงพื้นที่ทันทีเลยครับครับครับนั่นเลยแ้วยถ้าถ้ามันได้ผลก็คือก็อย่าจริงๆแล้วผมมองดูแลมันเป็นสารธรรมชาติมันมีผลอะไรเลย มันมัน,ม,นมันที่ที่ผมตอบรับที่ที่รับโทรศัพท์จริงๆติดต่อมาเยอะมากทั้งวัคซีนนั้งอะไรโทรมาหาผมแต่และวันไม่รู้เท่าไรแต่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้ที่ผมเออรับมาทดลองอ่ะก็คือมันเป็นสารธรรมชาติคือผมก็ทําทํากับเรื่องอินทรีนอนพูนจริงเนาะผมไม่ไม่ไม่ชอบเรื N ่องเคนีอยู่แล้ว ครับครับโอเคครับก็เลย,ยบอกบว่า<ว>โอเคเลยผมบอกว่าถ้าผลตอบสนองมานี้มันดนดีครับที่ที่กเกษตรกร,รเขาเอาไปใช้แล้วเขาแบบได้ผลเพื่อรักาชีวิตน้องวัวคือมันน่าสงสารนะผมาาผมราคามันไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆครับถ้าจริงๆแล้วมบาตัวไปขายได้เป็นแสนอะ่ะบางตัวก,ก็ไม่ต่ำกาษามหมื่นเนาะใช่ครับมันบานเออเป็นความหวังของของบ้านเลยอ่ะเป็นค่ารถค่า โน่นค้านี่อะไรของเขาเป็นราย<ช>ของเขาไงคุณมันถ้ามันตามในร<ช>บูมมันเสียเลยไงได้ครับก็ออโอเคอเดี๋ยวเดี<ๆ>๋ยว <ๆ S 2> ผมตามผลงานให้เด้๋ยเดี๋ยวถ้าลงพื้นที่มาเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งผมด้วยนะเพราะว่าผมงานก็บวุ่นอยู่ครับครับเออถ้าเช่ไงตัวว่าอาจจะไม่เจอกันแต่ว่ายัางไงก็ต้องเจอกันอยู่ดีแหละการเจอกันก็ทำงานด้วยกันเนาะครับเราเจอกันอยู่แล่ะครับครับโอเคครับขอบคุณนะครับคุณหมอ ครับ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 